สาม สอง หนึ่ง มาเกาสวัสดีเพื่อนรักน้องทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวแกะกล่องโทรศัพท์มือถือน้องเล็กสุดในตระกูล A Series ของ Samsung ครับ นั่นคือ Samsung Galaxy A สิบ นั่นเอง แต่อยู่ด้านหน้าเราแล้วนะ นี่ผมหยิบขึ้นมาให้ดู นี่นะครับ นี่คือ Samsung Galaxy A สิบ ราคาเขาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสอง แป๊บ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาแกะกล่องเลยนะครับ ผมให้ดูรูปกล่องก่อนว่าลักษณะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากเนาะ พอเราเลื่อนออกมาปุ๊บนะครับ เราจะเจอกับกล่องกระดาษด้านบน ดึงกล่องกระดาษด้านบนขึ้นปุ๊บ คาดคะเนว่ารุ่นนี้นั้นจะมีแถมเคสมาให้เราหรือเปล่า เปิดกล่องกระดาษออกมา ตึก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  ตึกตึกตึก ไม่มี รุ่นนี้ไม่มีเคสแถมมาให้นะครับ ใช่ แล้วก็จะมีใบรับประกงประกันคู่มือต่างๆอยู่ในกล่องกระดาษนะครับ โอเค ไม่มีเคสนะ กระเถิบมานะครับที่ตัวเครื่อง ผมดึงตัวเครื่องออกนิดนึงเพื่อเราจะได้ดูว่าภายในกล่องเนี่ยเขาแถมอะไรมาอีกนะครับ ดึงเปิดเปิดเปิด อ่ะ ภายในกล่องนะครับเขาก็จะมีแถมหูฟังมาให้นะ แล้วก็มีแถม เดี๋ยวผมหยิบหูฟังให้ดูนิดนึง หูฟังที่มีมาให้เนี่ยจะเป็นแบบ in ear นะครับ ก็สายยาวประมาณนึง สามารถใช้เป็น small talk ได้นะครับ พูดคุยได้ อ่ะ กระเถิบมานะครับ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จและความยาวก็ประมาณนึงเหมือนกัน พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เป็น micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเข็มจิ้มซิม อะแดปเตอร์ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนจะสักรูป Samsung นะ เป็นแบบ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ หรือการชาร์จแบบธรรมดานั่นแหละ โอเค กระเถิบอุปกรณ์ในกล่องออกไปนะครับ คราวนี้เราจะมาโฟกัสที่ตัวเครื่องบ้างนะ อ่ะ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย ตัวเครื่องนะครับ เรามาดูรอบๆตัวเครื่องก่อนนะครับ มาที่ทางด้านซ้ายมือ ซ้ายมือนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นลักษณะของถาดใส่ซิมแหละ เดี๋ยวผมจิ้มออกมาให้ดูนะครับว่าถาดใส่ซิมเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบกี่สล็อตบ้าง จิ้มพึบนะครับ ดึงออกมา โอเค ตัวนี้จะสามารถใส่ได้สองซิมนะครับ แล้วก็หนึ่ง micro เอส ดี card ครับ อ่ะ มาต่อนะครับ มาที่ด้านขวาบ้าง ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ จะมีปุ่ม power ละ ปุ่ม power คือเปิดปิดเครื่องตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม volume นะครับ เพิ่มลดเสียงนะ ต่อมานะครับที่ด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าจะเห็นด้านบนเป็นน็อตหรือติ่งนะครับ เป็นลักษณะของ V cut ครับ วาง วางกล้องหน้า วางตำแหน่งกล้องหน้าไว้หนึ่งตัวครับ แล้วก็จะมีลำโพงสำหรับสนทนาด้วย ด้านบนของตัวเครื่องครับ ตัวนี้จะมีไมค์ตัดเสียงให้หนึ่งตัวครับ กระเถิบมาที่ด้านล่างบ้าง ด้านล่างนะครับ ยังคงมีพอร์ตรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ครับ มี มีช่องใส่เสียบสายชาร์จนะครับ เป็น Micro ยู เอส บี ครับ แล้วก็ไมค์ตัดเสียงรบกวน หนึ่ง ตัวครับ โอเค ด้านหลัง ด้านหลังรุ่นนี้จะให้กล้องมา หนึ่ง ตัวครับ ที่มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีไฟแฟลช แอล อี ดี มาให้ด้วยครับ ในส่วนของลำโพงจะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆคือมันอยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง ข้างล่างหน่อยประมาณนั้นนี่ ตามตำแหน่งที่ผมชี้ให้เลยนี่ นี่คือลำโพงครับ โอเค ในเบื้องต้นนะครับ ตัว Samsung Galaxy A สิบ รุ่นนี้นะครับ มีสเปคดังนี้ครับ หน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้ว ถ้าอยู่บนมือเราก็ประมาณนี้ เนี่ยผมเปิดหน้าจอให้ดู นี่ประมาณนี้ครับ เป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับ แอล ซี ดี ทรง V Cut ครับ ความละเอียด เอช ดี Plus แหละ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ซี พี ยู นะครับ เป็น Exynos เจ็ดแปดแปดสี่ ครับ Octa Core หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมา สอง กิกครับ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก แล้วก็รองรับ Micro เอส ดี Card เพิ่มได้ด้วย กล้องหลัง หนึ่ง ตัวครับ สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเก้า ครับ กล้องหน้า หนึ่ง ตัวนะครับ ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้สามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ แต่ไม่มีการสแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับ เล่นในเรื่องของการปลดล็อกใบหน้าได้แหละ ตัวนี้รองรับ สอง ซิมครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี แบตเตอรี่ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ Android เก้า พร้อมกับ One ยู ไอ นี่ที่เราเห็นแบบนี้นะครับ คือ One ยู ไอ แล้วก็สีที่วางจำหน่ายนะครับ ก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน และก็สีดำครับ ซึ่งสีที่เราได้มารีวิวนั้นก็คือสีดำครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมสนใจแล้วกัน เพราะหนึ่งแหละเขาเป็นโทรศัพท์มือถือในตระกูล A Series ที่ราคาถูกที่สุด สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าคนที่ซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยเขาคาดหวังอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมล่ะ ซื้อมาราคานี้เล่นเกมได้ไหม เล่นเกมดีไหม ประมาณนั้น กล้องล่ะ ถ้าสมมุติว่าผมซื้อรุ่นนี้มาในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย กล้องมันตอบโจทย์เราไหม ให้มาแค่ตัวเดียว ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังแบบนี้ ภาพที่ถ่ายล่ะ อ่ะ ถึงแม้จะมีกล้องตัวเดียวถ่ายภาพออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรา sample ในเรื่องของกล้องหลังก่อน แต่เวลาไปถ่ายในที่จริงในสภาพที่แสงต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไง วิดีโอวิดีโอเป็นไง เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ในรุ่นในวิดีโอของรีวิวแล้วกันนะครับ ในส่วนของพรีวิวเนี่ยขอ test เบื้องต้นไปก่อนเนาะ โอเค ในเรื่องของเกมก็เดี๋ยวรอ เราค่อยๆทำอัพให้นะครับ มาที่ในหมวดของการใช้งานกล้องถ่ายรูปบ้างนะครับ โอเค ในส่วนของกล้องหลังนะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะมีรูปต้นไม้เนาะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของระยะปกติละ เห็นไหมครับ จากนั้นเนี่ยพอเรากดต้นไม้อันแรกก็คือจะเป็นการซูมเข้าไป พูดง่ายคือถึงแม้ว่าจะมีกล้องตัวเดียวเนี่ย เขาก็สามารถใส่ฟังก์ชันสองตัวเข้ามาได้ ก็คือถ่ายปกติแล้วก็สามารถซูมได้นะครับ นี่เขาก็มีให้เราเลือก นอกจากนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับแสงได้ ต้องการสว่างมากสว่างน้อย ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ด้านข้าง คราวนี้มาดูต่อนะครับ บนหน้าจอเนี่ยเราจะมีในเรื่องของการถ่ายรูปปกติแล้วนะครับ มีในเรื่องของวิดีโอ อ่า วิดีโอก็สามารถซูมได้เหมือนกันครับ มีในโหมด Pro ครับ โหมด Pro แล้วก็โหมด Panorama ครับ มาดูในโหมด Pro ก่อนนะครับ โหมด Pro สามารถปรับ ไอ เอส โอ ได้ครับ ได้สูงสุดถึง แปดร้อย แล้วก็ในเรื่องของ White Balance ก็สามารถปรับได้ครับ ในเรื่องของค่า สามารถปรับค่า ไอ เอส โอ แล้วก็ White Balance ได้นะครับ ในส่วนของสัดส่วนภาพก็สามารถตั้งค่าได้ ว่าต้องการแบบ สามต่อสี่ หรือต้องการแบบ เก้าต่อสิบหก นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นประมาณนี้ หรือต้องการแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็จะเป็นจัตุรัสนะครับ หรือต้องการแบบ Full เลย ก็คือเต็มจอแบบนี้ โอเค อันนี้คือในเรื่องของการตั้งค่าและสามารถเปิดไฟแฟลชได้ครับ แล้วก็นี่คืองานกล้องหลังนะครับ สามารถตั้งขนาดวิดีโอได้นะครับที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ แต่ถ้าเป็นแบบเต็มจอจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ เก้าร้อยแปด ครับ ถ้าเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง คูณ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นั่นเอง อันนี้ผมขอตั้งไปที่ สิบหกต่อเก้า เนาะ มีในเรื่องของ เอช ดี อาร์ Ringtone นะครับ จุดเก้าตัดก็สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ ใครที่ชอบถ่ายรูปโดยมีตารางเข้ามาช่วยเนาะ อ่ะ ผมมาที่รูปถ่ายปกติก่อนนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Full เนาะ เต็มหน้าจอนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองถ่ายสักรูปหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างครับ อ่ะ การซูมทำได้ดีนะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะพยายามให้ดูใกล้ๆนะครับ เวลาเราเบลอเนี่ย แล้วก็มันจะซูมได้เร็วมากนะครับ ผมกดถ่ายเลยนะ หนึ่ง สอง สาม จึ๊บ นี่ การถ่ายเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ภาพที่ได้ก็ค่อนข้าง คมชัดสมราคาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองภาพที่แบบละเอียดมากขึ้นกว่านี้แล้วกันนะครับ ขออนุญาตขยับกล้องให้มันเตี้ยลงมานิดนึง โอเค อ่ะ อย่างนี้จะได้เห็นโหมดการถ่ายภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ผมขอลองถ่ายรูปชอปเปอร์แล้วกันนะครับ อ่ะ ชอปเปอร์ ยิ้มหน่อย หนึ่ง สอง จะนับทำไม สาม ติด อ่ะ มือเราไม่นิ่งภาพอาจจะรู้สึกแบบ เอ๊ะ ไม่คมหรือเปล่า เอาใหม่เดี๋ยวผมขอถ่ายอีกรอบหนึ่ง ขอแบบมือนิ่งๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า โอเค ผมจะไม่ปรับอะไรแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ เวลาผมถ่ายแล้วก็มือนิ่งก็จะได้ภาพที่มีความละเอียดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามี เดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าจอให้ดูด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เราลองซูมใกล้บ้างอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ อันนี้แบบซูมปกตินะครับ ต่อไปลองซูมใกล้ อ่ะเราก็จะเห็นภาพที่ชัดมากขึ้นนะครับ ก็คือใกล้ขึ้นนั่นแหละ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูความคมชัดนะครับ ว่าคมชัดไหม หนึ่ง สอง สาม จึ๊บ อ่ะอันนี้คือภาพที่เราซูมมามากขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้คือการถ่ายภาพในโหมดปกติแล้วกัน คราวนี้ลองมาวิดีโอบ้าง เขามีลูกเล่นอะไรให้เราบ้างนะครับ วิดีโอลูกเล่นที่เขามีก็คือในเรื่องของฟิลเตอร์ละ สามารถเลือกแสงต่างๆได้ warm cool นะครับ แบบต่างๆให้เราเลือกนะครับ หรือแบบดั้งเดิมนะ จากนั้นก็สามารถกำหนดขนาดของวิดีโอได้นะครับ โดยความละเอียดผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าสามารถปรับได้ความละเอียดไหนบ้าง ก็จะประมาณนี้ ฟังก์ชันส่วนใหญ่นะครับ เข้าใจง่าย ไม่ไม่เยอะ ไม่เยอะมากนะครับ ก็คือถ่ายง่าย แค่หยิบขึ้นมาถ่าย เออ เหมาะสำหรับน้องๆ มัธยมนะครับ ที่เขาแบบเอาไปโรงเรียนนะ เอาไว้เราโทรตามหาเขาได้ เขาสามารถถ่ายรูปทำรายงงรายงานอะไรอย่างเงี้ย เบื้องต้นทำได้นะครับ หรือผู้มีอายุมากอย่างนี้นะครับ ผู้เกษียณอะไรเงี้ย ที่เขาใช้ฟังก์ชันเยอะๆไม่ได้ เขาต้องการแบบใช้งานง่ายๆ อันนี้อาจจะเหมาะนะครับ หรือน้องๆที่แบบมีงบไม่เยอะละกันเนาะ ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพผมว่าทำได้โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาที่กล้องหน้าบ้างนะ ผมขอกระเถิบมาที่กล้องหน้าบ้างนะครับ นี่ กล้องหน้าเวลาเราสลับกล้องหลังกล้องหน้าเนี่ยครับ ก็จะมีไฟตรง V-cut นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ เห็นนะ ยังคงสวยเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการทำ V-cut เนี่ย อ่ะ มาในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่นะครับ ด้านหน้านี้ก็คือรูปเรานี่เอง เดี๋ยวผมจะลองถ่ายภาพปกติก่อนเนาะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ตัวกล้องเนี่ยเขามีการ blend สีผิว หรือ blend skin ผิวของเราให้ดูเรียบเนียนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อ่ะ ตรงนี้จะมีการตั้งฟิลเตอร์แบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการกำหนดเวลาเวลาถ่ายเนาะ โหมด Beauty เหมือนเขาทำงานอัตโนมัติหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะหน้าเราเนียนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูอีกรูปหนึ่ง อันนี้คือรูปแรกที่เราถ่ายครับ ขอขึ้นอีกรูปนึงนะ เขาบอกว่าให้เราแบมือก็ได้เหมือนกัน นี่ อ่า พอแบมือนะครับ ไฟด้านบนมันจะค่อยๆกระพริบ แล้วก็ถ่ายให้เรา ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นหรือกิมมิคของเขาเหมือนกัน นี่ อันนี้คือรูปจากกล้องหน้าครับ ดีนะ เขาเกลี่ยให้เราเลยโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ในเรื่องของกล้องหน้าก็สามารถปรับถ่ายวิดีโอได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เนาะ แล้วก็แบบเต็มจอก็เหมือนกัน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณเก้าร้อยแปด หนึ่งต่อหนึ่งเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบสองคูณหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ครับ โอเค มาที่ในโหมดวิดีโอนะครับ สามารถกำหนดขนาดของไฟล์วิดีโอได้เลยในเรื่องของกล้องหน้าครับ แต่ตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันอะไรมากมาย มีแค่ปรับแค่ฟิลเตอร์อย่างเดียวนะครับ เลือกเอาว่าชอบสีแบบไหนเนาะ อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ในเรื่องของกล้องวิดีโอนะครับ เขาไม่ได้มี Beauty แล้ว อันนี้กล้องวิดีโอตัวนี้ไม่มี Beauty ให้เราแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเป็นโหมดถ่ายภาพปกติ Beauty ให้ อ่า เห็นนะ ก็คือกล้องหน้าจะเป็นแบบสองรูปแบบนี้เนาะ แต่ถ้าผมจะลองปิด Beauty เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตั้งตรงไหนเนาะ อ่ะ ด้านบนเขาจะมีสติกเกอร์ให้ครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่สติกเกอร์ต่างๆนะครับ เพื่อให้การถ่ายภาพนี้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เนี่ย มีเสียงด้วยเห็นนะ เออ อันนี้ก็ไว้ถ่ายเล่นได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการทดลองในเรื่องของกล้องหน้าและกันกล้องหลัง กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เพราะว่าตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นโทรศัพท์มือถือในเรทราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่เขามีมาให้เนี่ย ก็จะไม่ยุ่งยาก เน้นเข้าใจง่าย ใช้งานง่ายนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ส่วนสเปคต่างๆที่เขามีให้มาเนี่ย ลองเอาไปเล่นเกมแล้วใช้งานโดยทั่วไปแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเอาไปใช้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยรีวิวให้ทราบกันนะครับ และเพื่อนล่ะครับ อยากให้เราลองรีวิวเกมไหน ทดสอบเกมไหน เม้นบอกเราได้นะครับ และก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับการ unbox แกะกล่อง Samsung Galaxy A สิบ รุ่นนี้นะครับ และเดี๋ยวมาพบกันในเรื่องของบทสรุปเนี่ยในเทปรีวิวนะครับว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหมาะกับใคร และซื้อมาทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวรอติดตามกัน และนี่คือการพรีวิวแกะกล่องดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามพรีวิวดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน มาอัปเดตข่าวสารและรีวิวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย